<laughs> สว่าง ไปสู่ปลาไหมหัวน้องนิชาเนี่ยฮะ ไปสว่างไปจับปลา จับปลาของน้องนิชาป่ะ โน่น ตรงสระป่ะ นิชา นิชาได้ปลาเยอะยังนิชาฮะ ได้ปลาเยอะยังนิชาฮะ ได้ปลาเยอะยังฮะ
อืม ร่วงตกน้ำมัน
โอ้ยแข็ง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  มันแข็งแข็ง
เดี๋ยวเสียก่อน
มันสิเสียวแม่เนาะเขาว่าจับใส่ อุ้ยถือว่าตัวใหญ่นะครับโอ้ย ตัวใหญ่นะนิชา เย่เห็นบ่ นี่ครับ เอ้ยเอามาขังก่อน เฮ้ยคอไง ยังเอาไว้
โอ
ให้สมหวัง
้ย
สมหวังเนี่ย
มากัดด่ากันจังเลย
แล้วนี่มาช่วยจับหน่อยนี่ ช่วยจับปลาแล้ว มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อย <laughs> มานี่เลยมานี่เลย <laughs> ไหวแล้วสมหวัง
สมหวังกลัวนะครับ
หรือว่าฮาชิ หรือว่าฮาชิจะช่วยจับฮะ
สมหวังกลัว
มีตัวไหนจะช่วยจับฮะ มีตัวไหนจะช่วยจับ มีตัวไหนจะช่วยจับปลาฮะ
มีแต่รอกินอย่างเดียว <laughs>
ไม่จับช่วยนะไม่ได้กินนะเนี่ย
ดูเอาไว้
เอาไว้กินเก่งกว่าเพื่อนนะครับน่าจะให้เอาไว้จับ
เออ ไปเลยเอาไปจับเดี๋ยวนี้ มีแต่รอกินอย่างเดียว
โอ้ยนี่เอง
อ้าว
ระวังระวังระวังหัวหนุ่มตาย
แนมแนมแล้วนั่น
เฮ้ย
มันหอมเอ็นบอกมันเข้ามาเยี่ยม
ไอ้ดังไอ้ ใช่วันนี้ซ่า
ได้บัตรมันหอม
เยี่ยมเลยป่ะ
เอานะ